สวัสดีทุกคน ฉันคือไซตามะ ฮีโร่ที่เก่งที่สุดใน onepunchman หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวบั๊กและแน่นอน ฮีโร่ไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใบนี้ วันนี้ฉันมีเพื่อนของฉันที่ชื่อว่าพิ๊กก็อตและฉันจะมารีวิวพิ๊กก็อตให้ทุกคนได้รับชม
สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mor Ming นะครับหรือว่าพยักหนีวันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ผมจะมารีวิวพิ๊กก็อตหรือไอออกหรือไออ้วนให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ว่ามันเก่งขนาดไหน แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามแคร์เกมสตรีมเมอร์ไทยให้ผมด้วยนะครับ ส่งผมไป 900,000 sub ทีนะครับ แล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาท เพื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Roblox Free Fire และ One Punch Man สามารถสมัครมาได้เลยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวพิ๊กก็อตก่อนอื่น ID นี้ผมยืมน้องมานะครับ น้องเบนนะครับ แล้วก็น้องเลสซีซีนะครับเขาเล่นด้วยกันนะแล้วผมอ่ะไม่ได้เปิดพิ๊กก็อตนะครับ ก็น้องมันเปิดนะครับ ผมก็เลยยืมน้องมานะครับนี่นะพิ๊กก็อตนะครับ ยังไม่ได้ใส่ของอะไรเลยนะครับ ทุกคนนี่ของไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ถ้าเราใส่พิ๊กก็อตไปสู้กับคนอื่นเนี่ย จะไหวไหมอ่ะเดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดู skill ของมันก่อนว่ามันทำอะไรได้นะ เจ้าพิ๊กก็อตตัวนี้นะ นี่ไอ้เจ้าจอมตะกระนี่โจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้งสร้าง damage ต่อเป้าหมายรายเดียวด้วย 120% ของพลังโจมตีแล้วก็จะติดสถานะทนทานนะทุกคนก็คือดูดซับ damage 30% ของเลือด ก็คือยิ่งเลือดเยอะนะเวลาโจมตีไปก็จะเด้งโล่อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วว่าโล่มันจะหนาขึ้นตามเลือดนะครับ แล้วก็ skill ulti นะครับสร้าง damage ต่อเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย 45% ของค่า HP สูงสุดก็คือนั่นแหละ ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับ แล้วก็กินเป้าหมายด้วย และทำให้ออกจากสนามนะครับอารมณ์เหมือนฟีนิกแมนนะครับคีบออกไปเลยฟึบนี่ทุกรอบจะเกิด 1 ครั้งต่อ 1 turn นะครับก็เหมือนฟีนิกซ์นะครับเอาออกได้ 1 ตัว turn ใหม่ก็ออกได้อีกตัวหนึ่งเอาออกได้อีกตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็มาดูนี่ครับ passive เนี่ยครับเมื่อตัวเองได้รับ damage ที่ไม่ติดคีจะเหมือนอะตอมิกนะครับก็คือถ้าไม่ติดคีก็จะโดนเบานะครับอ่ะ จะคล้ายกับน่านฟ้าเห็นนะแต่จริงๆน่านฟ้าไหนก่อนมีราชาน่านฟ้าเนี่ยนะนี่ กินให้ออกจากสนาม เพิ่มค่า HP สูงสุด 60 จุด นี่นะก็คือ passive มันก็เหมือนกับอะตอมนะครับอะตอม SNR บวกนะก็คือมันจะไม่ติด มันจะโดน damage ที่ไม่ติดคีนะเบานะครับเบา อ่ะเดี๋ยวผมจะมา ลองนะครับมาลองทีมนะครับนี่แบบพิ๊กก็อตไม่มีของนะว่าเราจะไหวไหมนะเดี๋ยวผมหาโจทย์กันเรียกว่าหาโจทย์เนี่ยว่าเราจะไปหวดใคร skill มันจะโหดและรุนแรงขนาดไหน ไอ้พวก40 ล้านนี่น่าจะโหดเกินนะ ไอ้59เดี๋ยว ไอ้นี่เนี่ยโอ้ยนี่ทีมโหดว่ะหนีหนีหนีก่อน <laughs> ไอ้นี่ทีมโหดเกินเอาทีมนี่มันไม่ค่อยโหดมากสัก30 ล้านต้นๆอ่ะ ใครดีอ่ะ 39 ลูปสัก96อ่ะ เฮ้ยเอาไอ้ลูปไปละเอาไอ้ลูปไปละทุกคน ไหวหรือเปล่าก่อน แล้วพลังเรา32เอง ไอ้นี่น่ะไอ้ที่99อ่ะ เอาไอ้99เนี่ยมันใช้ข้อบอม <laughs> มันใช้ข้อบอมยังไงเราก็ได้เปรียบ มา เดี๋ยวเราจะ เอา auto คูณ3ก่อนนะครับเดี๋ยวพอจะถึง ulti พิกกอนแล้วเดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นกดมือนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับอุ้ยแม่งเมทัลไนท์แม่งเปิดก่อนเราอ่ะทุกคนเมทัลไนท์อะไรวะเนี่ยแม่งเร็วกว่าโซนิกกูอีกไอ้บ้า เมทัลไนท์แม่งเร็วกว่าโซนิกกูอีกนี่เมทัลไนท์ตัวเปิดนะครับทุกคน <laughs> ตัวเปิดนะแต่ก็ไม่แน่ทีมเขาอาจจะเอาเมทัลไนท์ในอนาคตไงแบบมาถึงแบบตัวเปิดเลยอะไรอย่างงี้เอาแบบบูมบัมบูมบัมเลยแล้วก็ตายเกลี้ยงหมดทั้งสนามเงี้ยแล้วก็เกริวของเราคือ super telekinetic ไปฟ้าฟ้ามาครับโซนิกเรามาฝั่งซิงเงาทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตปลด auto นะตอนนี้จิ้มไปที่กระบองเหล็กนะทุกคนนะก็โกโกซุยเราก็ไล่ฟาดนะโบ๊ะบะโบ๊ะบะไป ให้มันใช้ skill ไปก่อนอันนี้เป็นการไล่โจมตีอ่ะในเวลาโซนิกของเราแล้วทุกคนแต่ว่าผมไม่อยากเสียลูกไฟนะผมจะตีธรรมดาที่กระบองเหล็กฟึบโบ๊ะเข้าไป1ดอกมาอันนี้ถึงเวลาพี่ออกแล้วนะครับกินตัวไหนถึงจะได้ผลนะครับสำหรับเกม meta นี้นะที่ผมเห็นนะทีมฝั่งตรงข้ามนะครับกินกระบองเหล็กครับได้เปรียบครับถ้าเรากินกระบองเหล็กปุ๊บเราจะได้เปรียบเขาไม่ต้องปั่นเรา พอเขาปั่นปุ๊บมันจะโดนหลาย target เนี่ยมันจะโดนหลายเป้าหมายของฝั่งเรานะฝั่งเราก็จะเสี่ยงตายเยอะนะครับดังนั้นเราจะกินตัวที่เสี่ยงที่สุดนะครับก็คือกระบองเหล็กนะครับแล้วเราก็หวดโบลอสไป ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามไม่มีกระบองเหล็กนะครับจนกว่าจะถึง turn หน้านะครับกระบองเหล็กถึงจะกลับมานะทุกคนนะ นี่พี่ออกของเรากินกระบองเหล็กเข้าไปแล้วก็คือ super telekinetic จากเกริวของเรานะฟื้นเข้าไปโป๊เทียนก็โจมตีเข้าไปโจเชโชเชอยู่ทัตสึมุกินี่ทัตสึมุกิตีธรรมดามานะเจอเทียนสวนกลับไปหนึ่งดอกก็ด้วงของเราครับได้เวลาแล้วระบำข้างวินาศก็ อาชูราโมต่อยต้มนี่ทัตสึมุกิลงไปนอนโบลอสยิงมานะครับระเบิดถล่มดาวนะครับโดนด้วงกับโซนิกของเรา36 ล้านโอ้โหด้วงจะตายครับด้วงจะตายครับแต่ได้เวลาไล่ต่อยคือระบำข้างวินาศอาชูราโมต้ม5 ล้าน 7ครับโบลอสล่วงครับล่วงไหมไม่ล่วงครับแต่ว่าโดนไล่ต่อยทีระบำข้างพินาศไปครับจากด้วงของเราครับชุบปังมี6 ล้าน 3ครับโบลอสลูกน้องยังติดอยู่นะครับยังไม่ล่วงนะเทียนเราก็ไล่โจมตีตอนนี้ลูกน้องโบลอสระเบิดมาฝั่งเรานะครับตอนนี้เราติดโลกเกลิวอยู่3ตัวนะแล้วก็ได้เวลาไล่อันตรงอันติกันมาอยู่นี่พี่ออกมาแล้วครับปากใหญ่จอมตะกาครับออกแต่มันกินกระบองเหล็กไปแล้วนะทุกคนมันกินกระบองเหล็กไปนะมันก็เลยไม่สามารถกินเมทัลไนท์ได้อีกตัวนะครับนี่ขนาดไม่มีของนะครับไม่มีของผมว่าโอเคนะครับมาเอานี้ครับ turn มาแล้วกระบองเหล็กกลับมาแล้วทุกคน มันก็จะปั่นเราเห็นไหมแต่ตอนนี้คือมันปั่นตัวติดโล่ก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราเคลียร์กระบองเหล็กหรือตัวที่ damage แรงๆก่อนได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวอย่างฟีนิกซ์แมนนะครับผมคิดว่า เปิดพิกกอนมาเล่นก็โอเคนะครับสำหรับพวกเซิร์ฟใหม่ๆนะผมว่าเปิดพิกกอนมาเนี่ยมีประโยชน์นะอย่างสมมติว่า ทีมเราได้เปิดก่อนเขาเนี่ยแล้วเราไปกินตัว damage เขาถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่ก็จะเป็นพวกอะตอมิกถูกไหมถ้าเรากินอะตอมิกได้เนี่ยแล้วเราก็ค่อยมากระทืบทีมเขาแล้วทีมเขาก็เหลือแค่อะตอมิกทีเดียวแล้วเราก็มาลุมอะตอมิกได้นะครับอย่างเซิร์ฟใหม่ก็เป็นพวกอะตอมิกพวก จีนอสพวกเมทัลไนท์พวกอะไรเงี้ยผมคิดว่ากินพวกตัวแบบ skill หมู่อ่ะได้เปรียบนะครับอ่ะแล้วเราก็ค่อยมาลุมแบบเนี้ยเห็นไหมเราก็มาลุมโบ๊ะบะโบ๊ะบะผมก็ตายเองนะครับทุกคน เห็นไหม เนี่ยมีประโยชน์นะครับทีมเราก็ยังยืนได้เต็มที่เลยนะครับถ้ามีไว้ก็ดีครับเนี่ยปากใหญ่จำตะกามากันนะครับแต่ว่ามันกินไม่ได้แล้วมันได้แค่ ทั้งกระเทิน แล้วประเด็นคือเจนอสมันซุดด้วยไงเจนอสมันซุดนะครับมันก็เหมือนกับไม่มีเจนอสอยู่บนสนามด้วยนะครับมันก็เลยกินกระบองเหล็กไม่ได้นะทุกคนนะแล้วก็ขึ้น super telekinetic ไปหนึ่งทีนี่ครับแล้วก็ดวงเขาต่อยธรรมดาครับซอยซอยแล้วก็บองก็ลุกมาแล้วก็ปั่นนะฟึบปั่นมาที่ damage เดียวเห็นไหมปั่นมาที่พิ๊กก็อตตัวเดียว มันจริงมันโกงอะมาแล้วครับ ulti ปึ๊บ เกียโรจะตกเกียโรจะตกมาไม่เป็นไรยังติดโลกเกริวอยู่นะทุกคนแล้วก็ระบำข้ามไม่น่าต่อยไปที่กระบองเหล็กตัวนี้เมฆกระบองเหล็กของกายหงิดผมไม่กลัวนะจ๊ะมาจ้ะแล้วก็ปั่นได้แค่ตัวเดียวนะครับเจนอสยิงมานะครับระเบิดปืนจะก้นปั๊ม เนี่ยยิงเนี่ยไม่เท่าไรหรอกติดโล่แค่ตัวสองตัวเองนะแล้วดวงเราก็เลยไล่ต่อยระบำข้ามนอนต่อยที่เจนอสไอหัวทองตั้ม นี่เจนอสล่วงครับล่วงครับตอนนี้เหลือกระบองเหล็กตัวเดียวนะทุกคนนะโซนิกไปชุบฝังสีเงา ปาบชุบชุบปาปาโป๊บเรียบไหมยังครับยังไม่ล่วงครับจังหวะนี้มาแล้วดวงของเราครับระบำข้ามมินอได้หรอชุบปั๊บ ปุ่มล่วง5-3เรียบร้อยยูฮูยูฮูเอาจริงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเซิร์ฟใหม่นะเปิดมาเล่นได้นะแล้วไปกินตัว damage หรือว่าตัวที่มันเป็นตัว meta กินซะ นั่นแหละแล้วมันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ใน turn นี้เราก็จะได้เปรียบนะครับมันจะเป็นข้อได้เปรียบของเราไงประเด็นอ่ะแล้วก็จะเก่งแล้วเราก็ ค่อยมาลุมกระทืบเขาทีหลังนะทุกคนผมว่าแบบนี้ก็แจ๋วนะเอาออกไปก่อนแล้วเราค่อยเอากลับมาแล้วมากระทืบก็คือระหว่างที่เราเอาออกไปจากสนามเนี่ยทีมเขาก็จะเหลือ5ใช่ไหมเราก็เอาตัว damage ของเราไล่เก็บให้หมดเก็บหมดฟุบแล้วก็พอไอตัวที่เราออกไปจากสนามเนี่ยกลับเข้ามาฟุบเราค่อยมากระทืบเอา 6-1 ไปเลยเนี่ย fair fair แบบฮีโร่ ไม่ได้หมาหมูนะเนี่ยคือ fair fair แบบฮีโร่ฮีโร่เขาเรียกว่ารวมพลังแต่ถ้าตัวร้ายเขาเรียกว่าหมาหมู่ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับน้องเบสแล้วก็น้องเลสซีซีด้วยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับก็ทำให้ทุกคนได้รับความรู้นะครับไม่ได้เก็บไว้เพียงคนเดียวนะครับขอบคุณน้องๆมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์เลยครับขอบคุณที่ติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมอร์มิ่งกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ bye bye ครับผม